ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing กันอีกเช่นเคยครับและในวันนี้เราก็มาอยู่กับพัสดุสั่งลืมครับผมโดยที่กล่องนี้เพิ่งจะมาถึงบ้านผมเมื่อตะกี้เองครับผมตกใจเหมือนกันว่าเอช่วงเวลานี้มีอะไรต้องมาส่งด้วยเหรอรู้สึกว่าเหมือนยังไม่ได้ไปสั่งอะไรไว้เยอะครับผมก็มาดูที่หัวจั่วครับผมการเป็นคาโดคาวะอมรินของเราก็เลยรู้ครับผมว่าโอ้น่าจะเป็นตัวของโปรแกรมสั่งลืมของเรานั่นเองครับผม pre-order ไว้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับจริงๆผมคิดว่าผมรู้แล้วแหละว่าข้างในมันคืออะไรเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผม pre-order ไปเนี่ยมันยังมีของอยู่อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าข้างในมันคืออะไรกันแน่ครับผม อาหานี่ครับผมตัวนี้ก็คือตัวของคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนั่นเองครับปัจจุบันนี้ออกมาสามเล่มนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นเล่มที่สองครับอ่าอันนี้เป็นปกพิเศษเล่มที่สองส่วนนี้เป็นปกพิเศษเล่มที่สามครับผมนี่ครับผมก็เหมือนจะเป็นสองเล่มครับอันนี้คือปกเล่มที่สองแล้วก็อันนี้เป็นปกเล่มที่สามครับผมตอนนี้ผมกำลังสงสัยนิดๆว่าทำไมสันปกมันถึงไม่ไม่พอดีกันอาจจะอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจคือจริงๆแล้วปกที่สองเนี่ยแกมีให้ pre-order ไว้นานแล้วมั้งครับผมแล้วก็วางจำหน่ายแล้วถัดมาก็เป็นปกพิเศษที่สามครับผมวางจำหน่ายออกมาประมาณต้นเดือนที่แล้วซึ่งผมเนี่ยลืมพีลืมพี เล่มปกที่สองไปเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง main ของผมเรื่องนึงเลยนะคือถ้าเกิดว่า love com เนี่ยผมน่าจะชอบเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับผมค่อนข้างน่าสนุกดีก็เลยไม่พลาดครับผมที่จะอ่านไหนๆเล่มสามออกมาแล้วแล้วเราลืมเล่มสองด้วยก็เดี๋ยวเอามาคู่กันไปเลยครับผมก็เลยได้เล่มสองกับเล่มสามมาด้วยในขณะเดียวกันครับผมเล่มที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีเป็นปกพิเศษออกมานะครับผมเพียงแค่ว่าทำออกมาเป็นตัวของโปสเตอร์ไอ้โปสการ์ดครับผมแถมออกมาด้วยแล้วก็มีตัวสายคาดเป็นคล้ายๆน่ารักน่ารักแบบนี้ครับผมก็แอบเสียดายเหมือนกันครับผมที่ปกเล่มหนึ่งนี่ไม่มีปกพิเศษเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเล่มสองเล่มสามกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะสวยงามกันขนาดไหน อืม ได้มาแล้วครับผมโดยที่เอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวผมเองเนี่ยลืมไปแล้วครับผมว่าไอตัวของแถมเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยคือมันคืออะไรนะครับผมประเด็นคือตรงนี้แหละครับลืมไปแล้วครับผมว่าปกที่สองที่เป็นตัวของเซตเขาเนี่ยเขาแถมอะไรกันมาอย่างเช่นอันนี้เป็นปกที่โอ้เป็นปกพิเศษครับผมสวยมากเลยนะผมมองว่าสวยมากเลยครับจริงๆแล้วต้องอ่านแบบไหนอ่าทำไมสันปกมันอยู่ฝั่งนี้นะปกติปกมันต้องอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอเออนี่ผมแอบงงๆฮะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าหรือว่าอยู่ถูกแล้วสันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าสันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นหน้าเปิดอ่าอันนี้ถูกต้อง สันอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นหน้าเปิดถูกต้องนะครับ <laughs> แต่ว่าเล่มเนี้ย เอ๊ะ แอบงง สันอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ หน้านี้ก็เป็นหน้าเปิด เออ ก็ถูกแล้วนี่ ผมงงอะไรของผมวะเนี่ย สงสัยเมื่อกี้ผมมาหันมาดูฝั่งนี้มั้ง อ่า ก็เลยอันนี้ แหม เสียดาย <laughs> นี่ครับผมก็เป็นปกพิเศษเล่มที่สองที่สาม เล่มหนึ่ง สอง สามครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงให้มันชัดๆกันดีกว่าเนาะ นี่ครับผมหน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรียงเล่มก่อน เสียดายครับผม แอบเสียดายว่าเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นปกธรรมดาเนาะ ไม่มีปกพิเศษออกมาให้ อันนี้แอบเสียดายนิดๆเลยครับ โดยที่เล่มที่สองเล่มที่สามเนี่ยดูอวบหนา และที่สำคัญก็คือที่ผมชอบที่สุดก็คือมันเป็นปกด้านครับ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบตัวของมังงะที่เป็นปกรูปเล่มด้านๆมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดูพรีเมียมกว่าเดิม <laughs> นั่นเอง ก็เลยได้สั่งซื้อมาโดยที่ผมต้องบอกเลยนะว่าเล่มเล่มปกพิเศษเล่มที่สามนี่สวยจริงครับ ดูสิค่อนข้างสวยมากๆเลยครับผม ผมมองว่ามันดูพรีเมียมมากเลยนะ ก็รีบเมนตัวละครได้แล้วครับผมก่อนที่จะมีใครเสียชีวิต <laughs> ตามสไตล์เขานะครับผม <laughs> ตามอาจารย์โคจิเซโอะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้กันดีกว่าเนาะ อันนี้คือตัวของแถมเขาครับที่ให้มาเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อน เพราะว่าตอนนั้นลืมไปแล้วครับผมว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง ขออนุญาตหน่อย แต่ว่าผมรู้ว่าอันที่สามเนี่ยคืออะไรนะ แต่อันนี้ผมผมจำไม่ได้จริงๆว่าคืออะไร อ๋อ เป็นเหมือนตัวของโปสการ์ดไหมอ่ะ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะอุ๊ยดีเลยครับผมโอ้ดีเลยดีเลย ผมจะได้จำชื่อตัวละครได้ด้วย <laughs> ดีเลยครับผม อย่างเช่นน้องคนนี้ชื่อว่าอาคาเนะอ่า จริงๆผมชอบน้องคนนี้ที่สุดเลยนะ ผมชอบน้องหัวทองจะดูแบบเข้มๆดี อันนี้คือน้องอามิ อามิจัง อุกะจัง ใช่ไหมเอ่ย อ่านถูกไหม <laughs> อ่า แล้วก็ริโฮจัง ตามด้วยชิรากิกุครับผม ชิรากิกุ โอ้ สวยงามครับผม สวยงาม เป็นเหมือน ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้คำว่าอะไรอะ collection card อ่า เป็น collection card ถ้างั้นเราเก็บไว้ไว้ข้างในนี่แหละ เราได้รู้แล้วครับผมว่ามันคืออะไร <laughs> ว่าตอนที่ผมพีผมก็ไม่ได้ดูเลยนะ ผมรู้แค่ว่าผมพลาดเล่มที่สองไปผมก็รีบพีเลย ส่วนอันที่สองเนี่ยผมตั้งใจสั่งมาครับผม ผมตั้งใจพรีมาโดยตรงเลย เพราะว่ามันเป็นตัวของที่เก็บ แผ่ไอ ที่คั่นหนังสือครับ อ่า ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีสิ่งของเล็กๆเยอะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ผมไม่มีตัวที่คั่นแบบที่เก็บจริงๆจังๆเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะครับ แกะถูกหรือเปล่าเนี่ย จะขาดไหม เขาเขียนว่า Open นะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าผม Open มันไม่ได้เลย โอเค แกะได้แล้วครับ โอ้ เขาก็จะเป็นที่คั่นประมาณนี้ อุ้ยที่คั่นนี่สวยมากเลยอะครับ ที่คั่นสวยมากเลยนะทุกคน เห็นไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่าที่คั่นสวยมากๆเลยครับ คือมันสะท้อนแสงแบบนี้ครับผม โอ้ มันสะท้อนแสงแบบนี้แล้วสวยมากเลยนะ โอ้ แน่นอนครับผมลายนี้ผมน่าจะใช้ <laughs> นี่นี่โอ้ยสวยสวยสวยทุกคนสวยมากครับ อันนี้ผมมองว่าใครที่ชอบใช้งานนะ ผมมองว่าเอามาใช้ได้เลย โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจสวยมากสวยมาก แล้วตัวไหนขออนุญาตดูตัวปกกันหน่อยดีกว่านะครับผม ปกธรรมดาเขาจะซ้อนเอาไว้ข้างในเนาะ อ่า ก็เป็นหน้าตาของตัวละครสองคนแบบนี้เนาะ อ๋อ นี่ครับนี่ครับสวยงามสวยงาม จริงๆผมก็ชอบอยู่นะ ปกพิเศษเนี่ยแต่ราคาอาจจะสูงไปนิดนะแต่ว่าของแถมเขาก็ทำออกมาได้พอพอคุ้มอยู่นะผมว่าพอคุ้มราคาอยู่นะดูใส่ใจ <laughs> นี่ครับอ่า คือถ้าให้ผมบอกจริงๆเนี่ยผมมองว่าเล่มสามเนี่ยน่าจะสวยที่สุดแล้วครับผมคือสวยมากอะต้องใช้คำว่าตะลึงเลยอะครับ ตะลึงมากๆเลยนะปกพิเศษเล่มที่สามเนี่ยเพราะว่ามันดูพรีเมียมมากๆเลยงานวาดของอาจารย์แล้วมันไม่มีตัวของสกรีนอะไรที่มาเกะกะลูกตาครับผมเป็นแค่ปกพิเศษที่สวยๆเลยอะครับผมโลโก้เขาก็วางไว้เล็กๆประมาณนี้ครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้ครับผมถ้าเป็นปกธรรมดาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างมีทั้งชื่อเรื่องมีตัวของกระดาษมีอะไรแบบนี้วางไว้ก็จะอาจจะระเคืองตากันหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพอเป็นปกพิเศษเนี่ยก็ขาวนวลกันไปหมดเลยเนาะอ่าสวยงามกันเลยทีเดียวครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการ unbox คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเรื่องเมนของตัวผมเองณตอนนี้ครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยพอจะเอาไปทำเป็นไดอารี่มังงะได้แบบไหนนั่นเองครับฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย